ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกันนะคะ แน่นอนค่ะ พื้นฐานสำคัญของคนเรานะคะ อยู่ที่สถาบันครอบครัวค่ะ ที่เขาบอกว่าเวลาที่เรามีลูกนะคะ ในช่วงตั้งแต่0 ขวบเป็นต้นไปเนี่ยควรจะต้องให้เวลาอยู่กับเขามากๆนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้แบบใช้เวลาอยู่กับเขาได้ไม่นาน เมื่อเขาเติบโตขึ้น แน่นอนเขาจะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึงรากฐานสำคัญของคนเรานั่นก็คือสถาบันครอบครัวกันนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้ค่ะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูล จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์โอด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
กับตำแหน่งผศ.
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ แต่แน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมที่มีลูกนะคะ จะต้องเคยติดตามเพจของอาจารย์โอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มักจะมีคำปรึกษาเกี่ยวกับเด็ก จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กอายุน้อยๆ
อืม
เริ่มต้นเป็นทารกค่ะปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณพ่อแม่มีคำถามก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ
ค่ะ อืมใช
แต่แน่น่อนในเรื่องของสถาบันครอบครัว อย่างที่เราเข้าใจกันดีอย่างที่บิมเข้าใจค่ะ
ค่ะ
มันเป็นแบบ
อืม
เป็นสิ่งแรกเลยที่เขา
อืม
มีชีวิตขึ้นมาเขาก็จะอยู่กับครอบครัวนี่แหละ
ค่ะ ใช
แล้วก็จะเหมือนวาง
่
รากฐานนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกันถ้าเด็กเติบโตมาในครอบครัวที่มีความอบอุ่น
อืม อืม
แน่นอนค่ะเขาจะเป็นเด็กที่มีเขาเรียกว่าสุขภาพจิตที่ดีตามด้วยนะคะ
อืม ความสุขค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงสถาบันครอบครัวหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากขนาดไหนคะ
อืม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราสร้างตัวตนของเราขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ตัวเราเป็นคนที่มีความหมายไหม เราเป็นคนใช้ได้หรือเปล่า
อืม
เราเป็นคนที่เป็นที่รักของใครไหมเนี่ยมันเริ่มจากครอบครัวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หมอคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพื้นที่สร้างตัวตนของเรานอกจากนี้เนี่ย
อืม
จริงๆตาม การพัฒนา นะคะทางจิตวิทยาของมนุษย์เนี่ย มันก็เป็นการ สร้างความเข้าใจต่อโลกด้วย มันไม่ใช่แค่การสร้างตัวเอง
ค่ะ
แต่มันเป็นการสร้างมุมมองที่มีต่อโลก
อืม ค่ะ
อย่างเด็กบางคนที่เกิดมาแล้ว มีคนคอยดูแล
อือฮึ
คอย หิวก็มีนมลอยเข้าปาก
อืม
เปียกแฉะก็มีคนมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าโลกเนี้ยมัน
ค่ะ
ไม่น่ากลัวเนาะ
อืม
มันปลอดภัย
ค่ะ
มีอ้อมกอดเวลาที่กลัว เวลา
อืม
คือมันมีคนที่ปกป้องอบอุ้มเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าโลกเนี่ยมัน
อืม
เป็นพื้นที่ที่แบบ
อืม
ปลอดภัยเราไม่ต้องอยู่ด้วยความรู้สึก สู้อะไรหรือเราต้องกลัวอะไร
อืม
มันก็ทำให้เด็กเติบโตมาเป็นเด็กที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองรู้สึกว่า
ค่ะ
เวลาที่เรารู้สึกว่าโลกปลอดภัย เราก็อยู่แบบมีความสุข
อือฮึ
เราก็กล้าทำนู่นกล้าทำนี่เพราะเราไม่ต้องคอยแบบ
อืม
คอยคิดจะสู้ คอยคิดจะหนี หรือว่า
อืม
คอยยอมอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น สถาบันครอบครัวมันก็เลยเป็นที่สร้างมุมมองที่เด็กมีต่อโลกด้วย
อืม ค่ะเขาบอกว่าเวลาที่เราดูแลลูกช่วงเวลา0ถึง6ปีแรกค่ะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเป็นเวลาทองอันนี้จริงไหมคะอาจารย์
ค่ะก็เป็นความจริงเพราะว่า
ค่ะ
สมองมนุษย์เนี่ยพัฒนาอย่างมากๆเลยเนี่ยก็คือช่วง6ขวบปีแรกจะเห็นว่าจากสมองของทารกเล็กๆเนี่ยมันขยายขนาดออกมาเป็นศีรษะของเด็กที่แบบมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นเวลาที่เด็กพัฒนาศักยภาพสมองเยอะมากนะคะมันสร้าง
อือฮึค่ะ
เซลล์ประสาทเนาะเยอะมากขยายเซลล์ประสาทสร้างวงจรประสาทสร้าง
อืม อือฮึ
บุคลิกลักษณะนิสัยเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นเวลาทองของชีวิต
อือฮึ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบเรียกว่ามีอิทธิพลอย่างมากกับลูกในช่วงเวลานั้นในการที่จะให้ลูกแบบมีการพัฒนาสมองได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
และที่เขาบอกว่าในช่วงหลังจากลูก10ขวบไปแล้วค่ะเป็นช่วงเวลาที่บางทีอาจจะทำให้ความใกล้ชิดระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยมันลดน้อยลง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตามพัฒนาการตามวัย
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้อยากเลี้ยงลูกมาแล้วก็ติดแงกอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนั้น
อืมค่ะ
วัยรุ่นมันก็เป็นเหมือนรอยต่อของการเป็นเด็ก
อือหือ
แล้วก็ไปสู่การเป็นผู้ใหญ่มันก็เป็นวัยที่เขาเริ่มพัฒนา
ค่ะ
ตัวตนเนาะบางคนใช้คำว่าเป็นการเกิดอีกหนึ่งครั้งนะคะก็คือ
อืม อืมค่ะ
เริ่มรู้จักตัวเองเริ่มมีตัวตนเนาะเริ่มกลับมา รู้ว่าตัวเองได้รับการยอมรับแบบไหนเพราะฉะนั้นวัยนี้ก็จะเป็นวัยที่ เริ่มอยากเป็นอิสระ
อืม
ไม่ได้อยากทำอะไรตามคำสั่งใครอยากมีความ
ค่ะ
ก็จะเป็นวัยที่มีความคิดเป็นของตัวเองอยากลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วก็เป็นวัยที่เริ่ม
อืม
มีความสนใจทางด้านกลุ่มเพื่อน
ค่ะ
พวกนี้เขาก็จะสนใจเพื่อนอยากทำตัวเป็นที่ยอมรับของเพื่อนเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นพัฒนาการส่วนหนึ่งของมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม
อืม ค่ะ
การที่ตัวเราถูกยอมรับโดยสังคมก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมันก็พัฒนา
อืม
แล้วก็มีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับอยู่ในสังคมได้มันก็มีพื้นที่ของเพื่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ในการพัฒนาตัวตน
อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นวัยที่พ่อแม่ก็มีความสำคัญลดลงมันเขาก็เลยบอกว่าเลี้ยงลูกได้10
อืม
ขวบปีแรกเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะฟังเราน้อยลงด้วยความที่
อืม ค่ะ
มันอยากเป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาที่เราเป็นผู้ใหญ่เราไม่ชอบให้ใครมาคอยบอกเราว่าต้องทำอะไรใช่ไหมเรารู้สึกว่า
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้เราทำได้เราโตพอเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ก็เลยเป็นวัยที่แบบ มีความขัดแย้งกับพ่อแม่สูงเพราะว่า
อืมค่ะ
พ่อแม่ที่จะเกิดไม่ปรับวิธีเลี้ยงของตัวเองยังเลี้ยงแบบเด็กยังอยากให้เขาเป็นเด็กที่คอยฟัง
อืม
เชื่อฟังเราเราพูดอะไรก็ทำตามอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็อาจจะแบบทำให้ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างกันได้เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
10 ขวบไปแล้วหลายคนก็เลยบอกว่า อาจจะสายไปถ้าอยู่ดีอยากจะคิดมาใกล้ชิดกับลูกหรือว่า
อืม อืม ค่ะ
เลี้ยงลูกแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าแบบ10
อ๋อ
ขวบปีแล้วเราจะต้อง bye bye ลูกแล้ว
แยกกันเลยไม่ใช่ค่ะแต่แค่มันอาจจะน้อยลงใช่ไหมคะ
แต่ว่าจะ แล้วก็เปลี่ยนบทบาทจากคนที่คอยแบบบอกคอยให้ทำคอยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆ
ค่ะ อืม อา
แทนคนที่คอยแบบ ไปข้างหน้า
อาจจะต้องรับฟังเพิ่มมากขึ้นเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะอืมค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่เขาจะ10
นำ ใช่ก็ต้องฟังความต้องการมากขึ้น
ปีคือผ่านไปแล้ว10 ปีเนี่ยการใช้เวลาอยู่กับลูกถือว่ามีส่วนสำคัญมากใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ คือคนเราก็เรียนรู้คำว่า
อืม
ความรักมีความหมายจากการได้รับเวลาเนาะเพราะว่า
ค่ะ อืม
พูดว่ารักแต่เวลาไม่เคยมีให้มันก็อาจจะแบบ
อืมค่ะ
เกิดความสงสัยว่าจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนเวลาที่
ค่ะ
ร้องหิวแล้วแม่อยู่ตรงนั้นเอานมให้อย่างเงี้ยมันก็มีตัวตนว่าอ๋อ
อืม อือหือ
มีคนเห็นความสำคัญของฉันมีคนเห็นความต้องการของฉันมีคนเข้าใจความรู้สึกของฉันนั้นมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
การมีอยู่ของพ่อแม่มันก็เลยมีความสำคัญ
อืมค่ะ
มันทำให้รู้สึกว่าตัวเรามีเวลาที่มีใคร มาเล่นกับเราอะเราก็รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเขาให้ความ
อืม อืมค่ะ
หมายกับเราเนาะเราพยายามเราลึกๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเราเป็นคนมีความหมายนะ
ค่ะ
เราเป็นคนมีคุณค่าพอกับเวลาของใครสักคนหนึ่ง
อืม ค่ะ นะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยค่ะอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับลูกตลอด24ชั่วโมงในช่วงเวลาที่เขา
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแล้วอย่างนี้เราจะมีการให้เวลาลูกแบบไหนเพราะแน่นอนไม่ได้ให้ตลอดอะค่ะแต่การให้เวลาของเขาพอถึงเวลาที่เราอยู่กับลูกจะต้องทำช่วงเวลานั้นให้เป็นแบบไหนคะอาจารย์
ก็หมอก็แนะนำว่า คือหมอเองก็ทำงานเนาะแล้วก็คิดว่าตอนนี้แม่ยุคใหม่หลายคนก็ทำงานแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
ลองจัดเวลาแล้วเลือกเวลาลูกเป็นเวลาสำคัญหลายคนเลือกได้หลายคนไม่มีทางเลือกก็โอเคเราทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้แต่หลายคนเลือกได้เช่น
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
ลางานได้มาก
ค่ะ
เราอาจจะลา คลอดได้3เดือนแต่เราสามารถลาแบบไม่รับเงินเดือนได้เพิ่มเนี่ยถ้าตัวเราไม่เดือดร้อนอะไรอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เชียร์ว่า
อือหือ
ก็อยู่กับลูกให้มากที่สุดเพราะว่ามันก็มีความสำคัญแล้วเวลาลงทุนอะไรแรกๆเหนื่อยหน่อยอ่ะแล้วหลังๆมันเหนื่อยน้อยอ่ะมันก็ดีกว่าที่แบบ
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะก็คุ้มค่านะค่ะ
มันคุ้มค่ากว่าที่เราจะกระพ้องกระแพงตอนแรกเราต้องมานั่งแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถจัดการได้นะคะแต่สำหรับคนที่ทางเลือกไม่เยอะหรือว่าแบบ
ค่ะ
ก็ไม่มีทางเลือกจริงๆเนี่ย
อืม
หมอก็แนะนำว่าก็ใช้เวลาที่มีให้เป็นเวลาคุณภาพ
ค่ะ
เวลาคุณภาพเนี่ย ไม่ใช่แค่เวลาที่เราอยู่กับลูกแบบเอาตัวมาอยู่ด้วยกันเนาะแต่มันต้องเป็นเวลาแห่งการมีปฏิสัมพันธ์
อือหือ ค่ะ
เชิงบวกด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่เวลาที่มีสัมพันธ์เชิงลบบางคนนี่บอกว่าอยู่กับลูกทั้งวันแต่ว่าบ่น
อืม
ตำหนิว่าทำไมไม่นั่งงั้นทำไมไม่อย่างนี้สั่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เวลาคุณภาพเวลาคุณภาพคือเวลาที่เขาอยู่กับเราแบบมีความสุขมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
เวลาที่ เขารู้สึกว่าตัวเขามีความหมายเราเล่นกับเขาเรา
อืม
รับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาที่ทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองอันนี้จริงๆคือเป็นเวลาที่พ่อแม่ชอบลืม
อือหือ อืม
คือเรานึกว่าเราเล่นกับลูกก็พอแล้วแต่จริงอ่ะมันเป็นเวลาแห่งการสร้างตัวตนด้วยเป็นเวลาที่เราชมเขาว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
โหแบบเนี่ย คือเก่งมากเลยนะลูกหนู
อืม ค่ะ
มีความพยายามในการต่อตรงนี้มากเลยอย่างเงี้ยมันก็สืร้างตัวตนขึ้นมาว่าเฮ้ย
อ ม
ฉันคือเด็กที่ใช้ได้
อืม ค่ะ
เวลาที่ทำให้เขารู้ว่าตัวเขามีความหมาย
อือหือ
อยู่กับเขาแล้วเราแบบหัวเราะเอิกอ้ามีความสุขก็
อืม
กอดเขาบอกว่าโหเนี่ยแบบแม่มีความสุขมากเลยเวลาที่แม่ได้อยู่กับหนูเนี่ย
ค่ะ อือหือ
โหความหมายตัวเองมันมาเลยว่าโหฉันแบบ
ค่ะ ใจมันฟูเลยเนาะค่ะ
เป็นคนที่ใจมันก็ฟูเพราะฉะนั้น ก็เป็นเวลาอย่างเงี้ยแหละที่เรียกว่าเป็นเวลาคุณภาพ
อืม นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคุณพ่อแม่ที่อะละเลยไปแล้วทำให้ลูกเริ่มมีปัญหาค่ะอาจจะกลายเป็นเด็กเกเรเรียกร้องความสนใจทีนี้ถ้าเกิดว่าจะแก้ไข พฤติกรรมตรงนี้ของลูกค่ะอาจารย์จะต้องทำยังไงได้บ้างคะ
ก็กลับมาให้เวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะก็ลองดูว่าเราทำให้ลูกเป็นเด็กมีความสุขอยู่หรือเปล่าเด็กเกเรเนี่ยหลายครั้งก็คือเด็กที่ไม่มีความสุขอ่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องเรียกร้องความสนใจเพราะมันไม่มีความสนใจคือมันเป็นธรรมชาติมนุษย์มากเลยคือถ้า
อืม ค่ะ
อะไรที่ได้รับมันไม่ต้องเรียกร้อง
อืม
คนที่เรียกร้องความสนใจก็คือคนที่ไม่ได้รับความสนใจซึ่งจริงๆความสนใจอ่ะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากได้รับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราโบกแท็กซี่เราก็อยากได้ความสนใจจากแท็กซี่ถูกไหม
อืมค่ะ
เราก็อยากให้คนเห็นเราเวลาเราคุยกับใครเราก็อยากมีตัวตนไม่ใช่คุยกับใครแล้วเขาก็
อืม
เมินไม่ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
จริงๆมนุษย์ทุกคนก็อยากมีตัวตนอยากมีคนรับฟังอยาก มีความสนอยากได้รับความสนใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าลูกเราเรียกร้องความสนใจเยอะแปลว่าตอนนี้เขากำลังได้รับความสนใจน้อย
อืม
งั้นก็กลับมาให้ความสนใจกลับมาให้ความสำคัญกลับมาเล่นด้วย
ค่ะ
นะคะก็ทำเท่าที่ข้อจำกัดเราจะมีทำได้เต็มที่ที่สุดแค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น
อืม อืมบางคนบอกว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเกิดมาเนี่ยอาจจะต้องแบบโอ้โหดิ้นรนปากกัดตีนถีบเหลือเกินการที่เลี้ยงลูกคนหนึ่ง ก็เวลาที่จะแบบเวลาคุณค่าก็อาจจะไม่ค่อยคุณค่าเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองก็เครียดจากในเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างทำให้เวลาอยู่กับลูกก็เผลอวีนเหวี่ยงลูกไปค่ะทีนี้ค่ะความไม่สมดุลกันตรงนี้ค่ะอาจารย์เราจะทำยังไงดีสำหรับคนที่คิดว่าโอ้ชีวิตฉันนี่แบบต้นทุนมันต่ำเหลือเกินค่ะ
ใช่ ซึ่งเอาจริงเราก็เขาเรียกว่าเข้าใจความเป็นมนุษย์ของตัวเราเนาะว่า
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่สามารถจะเลือกได้ที่เราจะมีชีวิตสมบูรณ์แบบมีเงินมีทอง
อืม ค่ะ
มีเวลาอยู่กับลูก24ชั่วโมงเงี้ย
อืม
ชีวิตส่วนใหญ่ก็เลือกไม่ได้แบบนั้นนะคะก็เข้าใจความเป็น
ค่ะ
ธรรมดาเข้าใจข้อจำกัดของตัวเราเราจะได้เมตตาตัวเองได้ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เนาะเราไม่ได้แปล จริงๆมันก็ไม่ได้แปรผันแบบ
อืม
ขนาดนั้นนะว่าโอ้โหลูกเราเวลาคุณภาพไม่มีแปลว่าจะโตมาไม่ดี
ค่ะ อือฮึ
คือ ถ้าเวลาที่มันมีอันน้อยนิดแต่มันเป็นเวลาที่มีความหมายอ่ะมันเป็นจุดที่ช่วยเด็กคนหนึ่งได้มากเลย
อืม ค่ะ อืม
คือเวลาอยู่กับเราทุกครั้งแล้วมีความสุขถึงแม้เวลามันจะน้อยนะ
ค่ะ อือฮึ
มันจะดีกว่าแม่ที่อยู่กับลูกทั้งวันแต่แบบอยู่กันแบบหงุดหงิดอยู่กันแบบทะเลาะกันอยู่กันแบบต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็ทำเท่าที่อยู่ในข้อจำกัดของเราแล้วกันอย่าไปแบบ
อืม
คือตีโพยตีพายน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่มีแต่ว่าพยายามบริหารข้อจำกัดตรงนั้นเช่น
อืม ค่ะ
เราอยู่กับลูกไม่ได้แต่เราก็มีเทคโนโลยีการสื่อสารเนาะ
อือหือ อืม
เวลาที่เราสื่อสารกับลูกทุกวันเนี่ยเราโทรหาลูกสมมติลูกเราต้องอยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ย
อืม ค่ะ
การที่เราโทรหาลูกเนี่ยเราโทรหาลูกยังไง ทำกันบ้านหรือยัง
อืม อืมค่ะ
เล่นเกมนานหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นบทสนทนาที่แบบดี
อ่ะ ที่ ค่ะ
โทรมาเล่าให้ลูกฟังวันนี้แม่ทำงานนะมีอะไรบ้างวันนี้หนูเรียนเป็นยังไงบ้างอะลูกเหนื่อยืไหม
อืม อ ม
หนูมีอะไรสบายแบบที่มีความสุขบ้างวันนี้
อ่าในวันนี้ค่ะ
อะไรที่หนูแบบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดเลยวันนี้อย่างเงี้ยเฮ้ยเขารู้สึกว่ามันมีพื้นที่ที่เราแบบ
อืม
ได้รับฟังกันได้แลกเปลี่ยนกัน
อือหือ
ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะอันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้แบบมันก็ยังคอนเน็กกันได้
ค่ะ นะคะอ่ะอย่างที่เราเห็นกันความเหลื่อมล้ำทางสังคมหรือว่าแน่นอนค่ะต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ว่ามันก็เราสามารถมีวิธี
ใช
ที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเติบโตมาแบบดีได้นะคะ
่ แล้วก็ เลือกการเมืองดีๆอันนี้ก็สำคัญว่าทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์โอกันต่อค่ะ